สวัสดีครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในห้องของผมนะครับ นี่ก็เป็นห้องนอนครับ จะมีเตียงนอนมีมุ้งมี ตู้เสื้อผ้าครับ แต่เราก็จะเดินทางกลับนะครับโดยก็เก็บเสื้อผ้าไปครับ นี่เป็นห้องนะครับ นี่ก็เป็นห้องของบัดดี้ครับที่นอนด้วยกันครับ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ หลังจากฝนตกนะครับวันนี้ แล้วนี่ก็เป็นรถนะครับ รถ พามาเดินดูแล้วก็บรรยากาศ ที่แคมป์ทหารไทย ในประเทศเซาท์ซูดานครับ เดี๋ยวผมจะเชิญขึ้นไปที่หอสูงครับเพื่อชมบรรยากาศ ว่าที่นี่เขามีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์เก็บสิ่งอุปกรณ์สปต่างๆ บรรยากาศ บรรยากาศหลังจากฝนตกครับ ก็เย็นสบายครับ ตรงนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ห้าโมงครึ่งครับ เวลาประเทศไทย แต่ผมจะเดินทางกลับแล้วในวันพรุ่งนี้ครับ นี่ก็ดูครับบรรยากาศที่แคมป์ มีสนามวอลเลย์บอลนะครับ มีตู้คอนเทนเนอร์ ที่เรานอนกันก็นอนอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็มี แอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลด้วยนะครับมีสนามฟุตบอล มองเห็นไกลๆนู้นก็เป็น สนามบินครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นสนามบินที่ผมก็กำลังจะไปขึ้นในวันพรุ่งนี้เช้าครับ ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นส่วนงานของผมเองครับที่ทำงานเกี่ยวกับการเกษตร เกษตรพอเพียง เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้ครับ ก็ ดีใจครับที่ได้มาปฏิบัติภารกิจของที่นี่ครับ ดีใจมากเลย จากจากที่นี่ไปก็คงคิดถึงครับ คิดถึง คนที่นี่สถานที่ที่นี่แล้วก็บรรยากาศของที่นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินลงไปแล้วก็จะพาไปดูสถานที่ต่างๆครับว่า มีอะไรบ้าง